ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
แอดมินหนูน้อยสวัสดีทุกท่านเด้อจ้าเด้อ สวัสดี เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่นำเนาะจ้า สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วแอดมินหนูน้อยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจทางช่องนำเด้อจ้าเด้อ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้นำเนาะจ้าเนาะจังสิบ่พลาดทุกคลิปที่แอดมินหนูน้อยนำมาลงให้เนาะจ้า คลิปนี้กลับมาพบกับแนวทางเลขฮานอยกันต่อเด้อจ้าเด้อ สำหรับผลฮานอยมื้อวานเนาะจ้าเนาะสำหรับแนวทางมื้อวานนี้ แอดมินหนูน้อยก็ดีใจกับทุกท่านที่ถือรางวัลเด้อจ้าเด้อ ดีใจกับทุกท่านที่ได้เนาะจ้าเนาะ สำหรับท่านใดที่ บ่ได้ ก็มาสู่กันต่อเนาะจ้าเนาะ สำหรับผลฮานอยเมื่อวานเข้ารอบเดียวเด้อจ้าเด้อเข้ารอบเดียวรอบปกติเนาะจ้าเนาะเมื่อวานนี้ได้บนล่างได้ตัวเน้นเจาะ เนาะจ้าเนาะ เลขในตารางเขาสามตัวเนาะจ้าเนาะเมื่อวานเลขในตารางสามตัวแตกอีกแล้วเด้อจ้าเด้อ กะมีหลายท่านอยู่เนาะจ้าเนาะที่จับเลขในตาราง สำหรับสายวิ่งสายลูด ก็ได้เนาะจ้าเนาะเมื่อวานนี้เด่นล่องมาหมด เข้ารอบปกติเนาะจ้าเนาะฮานอยรอบปกตินะคะบนล่างข้างบนสามสี่สองเนาะจ้ะเนาะ เข้าที่ชุดกันเนาะจ้ะเนาะสี่สองตัวตรง แล้วก็เข้าที่ชุดเด่นหกสองตัวตรงคือกันเนาะจ้ะเนาะ เข้าชุดเน้นเนาะจ้ะเนาะเข้าชุดเน้นของแอดมิน ยินดีกับทุกท่านที่ถูกรางวัลเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้มาสู่กันต่อเนาะจ้ะเนาะ สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วเนาะจ้ะเนาะเข้ามาใหม่ เอฟ ซี ใหม่ยังบ่ทันได้รู้เนาะจ้ะเนาะ เลขฮานอยตารางนี้นะคะ รวมสามรอบในตารางเดียวกันนะคะรอบพิเศษปกติและ วี ไอ พี นะคะ สำหรับท่านใดที่ได้รอบแรกแล้ว คือให้หยุดเด้อจ้ะเด้อสำหรับท่านใดที่ได้รอบแรกแล้วคือหยุดนะคะหยุดนะคะหยุดให้เป็นเนาะจ้ะเนาะ สำหรับแนวทางเลขฮานอยแอดมินหนูน้อยมีว่างให้ซุมื้อเด้อจ้าเด้อมีว่างให้ซุมื้อท่านใดเข้ามาแล้วถ้าบ่อยากพลาดทุกคลิปก็อย่าลืมกด กระดิ่งไว้นำเนาะจ้ะเนาะกดติดตามยังไม่พอนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้แจ้งเตือนเนาะจ้ะเนาะจังสิบ่ได้ค้นหา สำหรับข้อหวยเลขฮานอยเนาะจ้ะเนาะ สำหรับท่านใดสนใจสั่งสบู่เนาะจ้ะเนาะโทรเข้ามาสั่งกันได้เลยเนาะจ้ะเนาะสำหรับท่านใดสนใจสบู่นะคะเป็นสบู่สมุนไพรอัดก้อนเนาะจ้ะเนาะสบู่สมุนไพรอัดก้อนราคาแพ็คละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทส่งฟรีเก็บเงินปลายทางเนาะจ้ะเนาะแพ็คหนึ่งมีจะก้อนหนึ่งแพ็คจะมีสิบก้อนนะคะหนึ่งแพ็คมีสิบก้อนคละได้สองสีเนาะจ้ะเนาะสองสีคือสองสูตรเนาะจ้ะเนาะสำหรับแพ็คหนึ่ง คละได้สองสีสองสูตรเนาะจ้ะเนาะตอนนี้ก็จะมีแค่สองสูตรนะคะ ระเบิดขี้ไคลกับเร่งขาวเนาะจ้ะเนาะสำหรับนอกนั้น หมดเนาะจ้ะเนาะสิ้นเดือนแอดมินจะสั่งของ อีกเทื่อนึงหรือว่า ขายล็อตนี้หมดก่อนแอดมินถึงจะสั่งของเนาะจ้ะเนาะ ไปเบิ่งแนวทางฮานอยกันเลยเนาะจ้า สำหรับมื้อนี้ท่านใดอยากจะได้แนวทางรัฐบาลไทยแอดมินมีมาฝากเด้อจ้าเด้อ รัฐบาลไทย เป็นแนวทางล่างของย่าโมนะคะได้มาแล้ว แอดมินเอาน้ำมาฝากเลยเนาะจ้ะเนาะจิได้ไปเก่งไปยิบจับลอตเตอรี่ไว้เนาะจ้ะเนาะ อันนี้คือ รัฐบาลไทยนะคะเอารัฐบาลไทยก่อนเนาะจ้ะเนาะรัฐบาลไทย หนึ่งทค สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ เป็นแนวทางของยาโม่เด้อจ้ะเด้อ เด่นล่างจะมี หนึ่ง เอ็กซ์ เจ็ด เอ็กซ์ ห้า เอ็กซ์ และ แปด เอ็กซ์ นะคะ คือว่าแอดมินยังบ่ทันได้ หาโตจับให้เนาะจ้ะเนาะให้ท่านผู้ชมเอาไปเก็งกันก่อนเนาะจ้ะเนาะเอาไปเก็งกันก่อน สำหรับเลขล่าง ตารางนี้เนาะจ้ะเนาะแอดมินหน่อยก็เคยได้บอกไว้นั่นละเนาะจ้ะเนาะว่า เข้ามาตลอดนะคะเข้ามาทั้งปีลุดยากเนาะจ้ะเนาะลุดยาก สำหรับท่านใดที่ได้เลขเด่นล่าง มา เด็ดเด็ด ให้มาจับใส่ เลขตารางนี้เด้อจ้ะเด้อหรือว่างวดนี้จะกอดข้อกันมากับบลูเนาะจ้ะเนาะกอดข้อกันมา หลายๆสำนักแอดมินก็เห็นปล่อยออกมาแล้วคือ เจ็ด แปด ห้า แปดเนาะจ้ะเนาะเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อจ้ะเด้อ เคยกอดข้อกันมาอยู่เด้อจ้าเด้อเคยกอดคอกันมาอยู่นะคะ แคปหน้าจอไว้เนาะจ้าเนาะจะได้ไปต่อฮานอยกันเลย ต่อฮานอยกันเลยเนาะจ้า เลขฮานอยรวมสามรอบในตารางเดียวกันนะคะรอบพิเศษปกติและ วี ไอ พี นะคะเลขในตารางวันนี้นะคะ สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนะคะ เลขเลี่ยงเลยเด้อจ้ามือนี้เลขเลี่ยง สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ไว้นำเนาะจ้าเนาะจังสิบ่พลาดคลิปหน้า เด่นสามและรองสี่นะคะ ต่อไปจับวินชุดเด่นนะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะตัวเลขมีเขามีหลุดเด้อจ้าเด้อเล่นแค่พอสนุกสนานห้าบาทสิบบาทนะจ๊ะเนาะเพราะว่าเลขฮานอยมีซุมือเด้อจ้าเด้อแนวทางเลขฮานอยนะคะมีทุกวันนะคะแอดมินหน่อยนำมาว่างให้ซุมือเด้อจ้าเด้อต่อไปจับวินชุดเด่นนะคะ เล่นให้มันได้กำไรเด้อจ้าเด้ออย่าเล่นให้มันขาดทุน รอบแรกเข้าใส่ห้าบาทถ้าบ่เข้ารอบแรกรอบสองเข้าก็ใส่สิบบาทจังสี่เนาะจ้าเนาะ สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด บางท่านก็ว่า เลขหลาย นำบ่ไหวดอกนะจ๊ะเนาะเลขหลายนำบ่ไหวกะเลือกเอาตัว ที่ชอบเด้อจ้ะเด้อ กะว่างเป็นแนวทางเนาะจ้ะเนาะ หลายท่านอาจจะนำไปเป็นแนวทางได้เนาะจ้ะเนาะ ต่อไปจับวินชุดกันนะคะ ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด หกเจ็ด หกแปดและ เจ็ดแปดนะคะ หกชุดเน้นคือเก่าเด้อจ้าเด้อ สำหรับคลิปนี้มีเท่านี้เนาะจ้าเนาะพอกันใหม่คลิปหน้าแอดมินหนูน้อยขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ